สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทัศน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ี ค่ะ วันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะ
ค่ะ
มาร่วมงานทดลองขับ Isuzu Max Force นะคะ
ค่ะ
อ่ะไม่ทราบว่าพี่ทัศนีทดลองขับเป็น MU-X หรือกระบะคะ
MU-X ค่ะ
เป็น MU-X ใช่ไหมคะเครื่องยนต์
ค่ะ
สองจุดสอง
จุดสองจุดสอง
เป็นยังไงบ้างคะได้ทดลองขับแล้ว
เอ่อ รู้สึกสบายนุ่มนวลแล้วก็พวงมาลัยเบาดี
สบายนุ่มนวล เบาดีใช่ไหมคะออกพิสูจน์แล้วพูดง่ายๆได้ลองขับแล้วชอบไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ โอเคก็ชอบ ระหว่างที่ขับอยู่เนี่ย
อืม
เครื่องจะเบา
อืม
จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเหมือนเหมือน สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์
อ๋อ
เนี่ยเวลาเราขับเนี่ยมันก็จะแบบดังเหมือนรถกระบะทั่วไปอะเนาะมันจะดัง
ใช่ค่ะ
แต่รุ่นนี้คือหนึ่งเครื่องยนต์เงียบ แล้วก็พวงมาลัยเบาเวลาในการที่เรา
เลี้ยวใช่ไหมคะ
เลี้ยวอะไรเงี้ยค่ะใช่
และที่สำคัญรุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาด้วย
อ่าใช่ใช่
เวลาพี่ทัศนีตบเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นกล้องด้านข้าง
ใช่ก็จะเห็นด้านข้างใช่
อันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เพิ่มความปลอดภัยให้
ทางแคบๆทางมุมอับอืมใช่ใช่
มุมอับทางแคบๆมุมอับสายตา ก็ วันนี้พี่ทัศนีก็ประทับใจใช่ไหมคะประทับใจ
อ่าโอเคค่ะ
อ่า ยังไงก็ isuzumahanakorn ขอขอบคุณพี่ทัศนีมากๆนะคะที่มาร่วมงานทดลองขับ
ค่ะ ค่ะ
MU-X ของเรา แล้วก็
ค่ะ
Isuzu Max Force นะคะ
ค่ะ
หวังว่าคันต่อไปนะคะ พี่ทัศนีจะไม่เปลี่ยนใจจาก isuzu นะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว isuzu แล้วก็คันต่อไปต่อไปในครอบครัวก็ขอแนะนำมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
isuzu นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ